ปมา
ปะมา
ทัฏฐานา
ทัฏฐานา
เวระมณี
เวระมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
วิกาละ
วิกาละ
โภชนา
โภชนา
เวระมณี
เวระมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
นัจจคี
นัจจคี
ตวา
ตวา
ทิตวิสู
ทิตวิสู
กทัสสนา
กทัสสนา
เวระมณี
เวระมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
มาลา
มาลา
คันทะ
คันทะ
วิเต
วิเต
ปะนะ
ปะนะ
ทาระนะ
คารณะ
ทาระนะ
คาระนะ
ทอทอไอทอตรงทาระนะ
ธารณะ
มันดะนะ
มันดะนะ
วิภู
วิภู
สนัฏฐานา
สานัฏฐานา
เวระมณี
เวระมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อุจจา
อุกา
อุจจา
อุจจา
สยนะ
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 มหา
มหา
สยนา
สยนา
เวระมณี
เวระมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
ชาตะ
หาตะ
ชอช้างชาตะ
ชาตะ
รูปะ
รูปะ
รัชตะ
รัชตะ
ปฏิ
ปฏิ
คหนา
คหนา
เวระมณี
เวระมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสะ
ทัสสะ
สิกขา
สิกขา
ปะทานิ
ปะทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสะ
ทัสสะ
สิกขา
สิกขา
ปะทานิ
ปะทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสะ
ทัสสะ
สิกขา
สิกขา
ปะทานิ
ปะทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสะ
ทัสสะ